สวัสดีค่ะทุกคน เย่ ตุ่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปแชร์แบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆเราได้มีชีวิตที่เราลิขิตเองได้ ให้เราเชื่อแบบนี้ก่อนว่านะคะ ไม่เกี่ยวกับ โชคชะตาฟ้าฝนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เกี่ยวกับ ความรู้สึกนึกคิดของเราเลย นะถ้าเราอยากจะมีชีวิตดีในอนาคตนะคะ เราก็ต้องทำปัจจุบันนี้นะคะ ให้ดี ให้มีสติ ให้รู้ตัว ให้มี ความสุขนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน เคยบอกแล้วเนอะว่าการอยู่กับปัจจุบันนะคะ จะทำให้เราได้โฟกัส ได้ทำอะไรประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว เพราะเราเหมือนกับทุ่มพลังไปทุ่มพลังไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองเช็คดูว่า ภาพชัดเสียงชัดไหม ภาพชัดเสียงชัดไหม
ให้มี ความสุขนะคะให้อยู่กับปัจจุบัน
โอเค
เคยบอกแล้วนะว่าการอยู่กับปัจจุบันนะคะจะทำให้เราได้โฟกัส ได้ทำอะไรประสบความสำเร็จได้รวดเร็วเพราะเราเหมือนกับทุ่มพลังไปทุ่มพลังไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ลองเช็คดูว่า ภาพชัดเสียงชัดไหม ภาพชัดเสียงชัดไหม โอเค
โอเค ได้แชร์แล้วนะคะ เดี๋ยวขอไป พาทุกคนนะคะ ไปสวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะ สิ่งนี้ทำให้ตุนนะคะ สามารถเปลี่ยนชีวิตนี่นะคะ เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะคะ จากที่ทำงานนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ทำ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ทำแล้วก็เอาเงินมารักษาตัวใช่ไหมคะไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ทำแต่งานเครียด
สวัสดีค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเรา
เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราจะมานั่งเครียดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปสวดมนต์กัน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเริ่มจากการ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก่อนเลยนะคะกับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็สวดเลยนะคะ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวะขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สมาทานศีลห้านะคะปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกตังสัพพังอปราทัง คมัทเมพันเต อุกาสะขามามิพันเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถีสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวะขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขกตังโลกัสสาติ ต่อไปบทชุมนุมเทวดานะคะ ปุริมันจาทิสังราชาทัตตารโถปสาสติ คันทัพพานางอาธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอัตถังสุ ทักขินันจะทิสังราชา วิรูโหตัปปสาสติ กุมพันธานางอาธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอัตถังสุ ปัจฉิมันจะทิสังราชา วรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุ อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุ ปุริมัทิสังรตารัตโถทักขิเนนะวิรูหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททัลละมานะอัฏฐังสุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขระตะเตจันตาลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตารุวนะคหาเนเคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถาลวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโลอะยัมพทันตาธัมมัสสวะนกาโลอะยัมพทันตาธัมมัสสวะนกาโลอะยัมพทันตา เดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันนะคะสมาธิแบบ789นะคะ นั่งแล้วดีมากนะคะ ดีจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ เปิดเพลง Canon in D Major มาก่อนเลยนะคะ นะคะแล้วก็นี่นะคะมือขวาทับมือซ้ายนะคะหัวแม่โป้งจรดกันแล้วก็วางที่ตักนะคะแล้วก็เท้าขวาทับเท้าซ้ายนะคะนั่งนะคะหลับตานะคะ ค่อยๆหายใจเข้านะคะแล้วก็ท้องป่องนะคะนับ1 2 3 4 5 6 7นะคะจากนั้นกั้นหายใจไว้ ค่อยๆนับ1 2 3 4 5 6 7 8จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกให้ท้องแฟบที่สุดนะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ทำแบบนี้วนไปนะคะหายใจเข้านับ1ถึง7 เดี๋ยวเราไปแผ่เมตตากันนะคะ 12 นาทีนะคะ กับการทำสมาธิแบบ 789 นะคะ รู้สึก ได้เชื่อมต่อกับ จักรวาล
อะยัมภะทัน
แผ่เมตตาให้ตัวเองแล้วก็สรรพสัตว์นะคะ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อาหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตนังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยนะคะมีอะไรนะคะมีของดีอะไรก็ออกมาแบ่งปันกันนะคะเชื่อว่านะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งทำก็ยิ่งมีนั่นเองนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ